ต้นยางในป่าหญ้าก็สิประมาณนี้จ้า ตัวนี้บ่มีน้ำ บ่มีน้ำฝน <coughs> ขอโทษเด้อ AI จาม เดี๋ยวมาเบิ่ง โอ้ย ของแท้อีหลีตัวพุ้น น้องมดเพิ่นก็มากินน้ำ เห็นบ่ มากินน้ำในถ้วยยางเนาะ ตัวนี้ก็ของแท้ ต้นนี้อีก อ้าว ต้นใหญ่ซื่อๆ บ่มีน้ำยาง ต้นใหญ่ซื่อๆ บ่มี จะพาไปเบิ่งต้นของแท้ ไปเบิ่งของแท้เพิ่นเด้อ บัดนี้เด้อ นี่แฮงหลายบัดนี้ของแท้ ไปเต็มโป ให้ซื่อๆ ตัวนี่ ต้นท่อแขน แต่ว่าน้ำยางเพิ่นหลายเด้ ต้นนี้อีก อ้าว ต้นใหญ่ซื่อๆ บ่มีน้ำยาง ต้นใหญ่ซื่อๆ บ่มี คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ หาตัดหญ้าให้งัวก่อน สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย จะพาไปเบิ่งต้นของแท้ ไปเบิ่งของแท้เพิ่นเด้อ บัดนี้เด้อ หาเทน้ำออกซะก่อน ยางนี่ต้นก็ใหญ่อยู่เด้อ หังบ่มีน้ำยางเนาะ เบิ่งบ่พอเต็มก้น จะพาไปเบิ่งต้นต่อๆ ไปบัดนี้ จะมีแต่หนามบ่ ฝนตกมื้อใดเนาะ ฝนตกมื้อวาน พุ้นอีก จะอีกต้นหนึ่งเนาะ จะต้องผ่าป่าหญ้าไปอีก จะต้องผ่าป่า นี่ก็คือกัน หาเทน้ำออกจากโปยาง ป่าหญ้าไปเด้นี่ ต้นนี้อีก อ้าว ต้นใหญ่ซื่อๆ บ่มีน้ำยาง ต้นใหญ่ซื่อๆ บ่มี จ้า คลิปนี้ก็จบเท่านี้จ้า สวัสดีจ้า ฝน ต้นยางก็จะห่างกันเนาะ ห่างๆ เป็นน้ำฝน น้ำได้แต่ว่าเป็นน้ำยางพี่น้องเอ้ย น้ำยางบ่มี จะต้องไปเบิ่งอีกต้นต่อไป เพราะว่ามื้อเช้าบ่ได้กรีดนี่ มื้อเช้าบ่ได้กรีดนี่ จ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายน้อยก็สิพามาเบิ่งถ้วยยางเด้อจ้าเด้อ ถ้วยยางจั่งใดคือมีแต่น้ำฝน ฝนตกมื้อใดน้อ ยายน้อยก็จะพาไปเบิ่งต้นต่อๆ ไปบัดนี้ จะมีแต่น้ำบ่ ฝนตกมื้อใดน้อ ฝนตกมื้อวาน ยายน้อยก็สิมาหาเทน้ำฝนออกเนาะ แต่ว่าบ่มีน้ำฝน ต้นยางในป่าหญ้าก็สิประมาณนี้จ้า ตัวนี้บ่มีน้ำ บ่มีน้ำฝน ต้นน้อยๆ นี่แฮ่งสิบ่เป็นเด้เนาะ เพิ่นต้นน้อยเนาะ ขนาดต้นใหญ่เพิ่นยังบ่เป็น โอ้ เพิ่นก็ไคแน่อยู่ตัวนี้ ต้นน้อยๆ ฝน ต้นยางก็จะห่างกันเนาะ ห่างๆ ป่าหญ้าไปเด้นี่ นี่แฮ่งหลายบัดนี้ของแท้ ไปเต็มโป นี่ก็คือกัน หาเทน้ำออกจากโปยาง จะพาไปเบิ่งต้นต่อๆ ไปบัดนี้ จะมีแต่น้ำบ่ ฝนตกมื้อใดน้อ ฝนตกมื้อวาน ตัวนี้ก็บ่ออก อ๋อ เพิ่งเปิดหน้าก็ได้บ่ทันค่อยออก เห็นบ่ หาเทน้ำออกซะก่อน ยางนี่ต้นก็ใหญ่อยู่เด้อ หังบ่มีน้ำยางเนาะ เบิ่งบ่พอเต็มก้น ฝน ต้นยางก็จะห่างกันเนาะ ห่างๆ ต้นห่าง ห่างไกลกันเหลือเกิน เธอสิย่าง โอ้ ตอนนี้น้ำเยอะเด้ แต่น้ำยางพี่น้องเอ้ย น้ำยางบ่มี จะต้องไปเบิ่งอีกต้นต่อไป เพราะว่า คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ หาตัดหญ้าให้งัวก่อน สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย โอ้ย ของแท้อีหลีตัวพุ้น น้องมดเพิ่นก็มากินน้ำ เห็นบ่ มากินน้ำในถ้วยยางเนาะ ตัวนี้ก็ของแท้ ต้นยางในป่าหญ้าก็สิประมาณนี้จ้า ตัวนี้บ่มีน้ำ บ่มีน้ำฝน <coughs> ขอโทษเด้อ AI จาม เดี๋ยวมาเบิ่งจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายน้อยก็สิพามาเบิ่งถ้วยยางเด้อจ้าเด้อ ถ้วยยางจั่งใดคือมีแต่น้ำฝน ฝนตกมื้อใดน้อ ยายน้อยก็สิย่างยากแน่เนาะ เพิ่นเป็นป่าหญ้า ต้นยางในป่าหญ้าก็สิประมาณนี้จ้า ตัวนี้บ่มีน้ำ บ่มีน้ำฝน คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ หาตัดหญ้าให้งัวก่อน สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย หญ้าไปเด้นี่ ต้องเย็นน้ำออกก่อน จะพาไปเบิ่งต้นของแท้ ไปเบิ่งของแท้เพิ่นเด้อ บัดนี้เด้อ พุ้นอีก จะอีกต้นหนึ่งเนาะ จะต้องผ่าป่าหญ้าไปอีก จะต้องผ่าป่าซื่อๆ ตัวนี่ ต้นท่อแขน แต่ว่าน้ำยางเพิ่นหลายเด้ นี่เราก็สิมาหาเทน้ำฝนออกเนาะ แต่ว่าบ่มีน้ำฝน ต้นห่าง ห่างไกลกันเหลือเกิน เธอสิย่าง โอ้ ตอนนี้น้ำเยอะเด้ แต่จ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายน้อยก็สิพามาเบิ่งถ้วยยางเด้อจ้าเด้อ ถ้วยยางจั่งใดคือมีแต่น้ำฝน ฝนตกมื้อใดน้อ ยายน้อยก็สิต้องเย็นน้ำออกก่อน ต้นนี้อีก อ้าว ต้นใหญ่ซื่อๆ บ่มีน้ำยาง ต้นใหญ่ซื่อๆ บ่มี ดอกมันห่างกันเนาะ สิได้หายางน้อยมาสามเด้อ นี่เด้อ ต้นห่าง ห่างไกลกันเหลือเกิน เธอสิย่าง โอ้ ตอนนี้น้ำเยอะเด้ แต่ <coughs> ขอโทษเด้อ AI จาม เดี๋ยวมาเบิ่ง นี่แฮงหลายบัดนี้ของแท้ ไปเตรียมโป ฝน ต้นยางก็จะห่างกันเนาะ ห่างๆ ฝน ต้นยางก็จะห่างกันเนาะ ห่างๆ ต้องเย็นน้ำออกก่อน นี่ก็คือกัน หาเทน้ำออกจากโปยาง หาเทน้ำออกซะก่อน ยางนี่ต้นก็ใหญ่อยู่เด้อ หังบ่มีน้ำยางเนาะ เบิ่งบ่พอเต็มก้น คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ หาตัดหญ้าให้งัวก่อน สวัสดีจ้า